เรื่องค้ามนุษย์โรฮินจานะครับศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์เพิ่มอีก ห้า คน ขณะที่นักวิชาการและประชาคมอาเซียนร่วมแก้ปัญหา และเมียนมาหยุดผลักดันชาวโรฮินจาออกนอกประเทศ พลตำรวจตรีพุทธิชาติเอกฉันท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยว่าศาลจังหวัดนาทวีได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก ห้า คน จากเดิมที่ออกหมายจับไปแล้ว แปดสิบสี่ คน ซึ่ง ห้า คนนั้นเป็นเครือข่ายค้ามนุษย์ในตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาขณะที่พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรภาค แปด เร่งสอบปากคำพยานอีกหลายคนจากจังหวัดระนอง สงขลา และสตูล เพื่อให้ทันตามกรอบเวลาส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณาในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ นายจรัญ มลูลีม หัวหน้าสาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการทูตคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดเผยถึงชะตากรรมบททดสอบของอาเซียนและทางออกของปัญหาโรฮินจาว่าทุกประเทศในประชาคมอาเซียนนั้นจะต้องร่วมกันหาแนวทางในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชาวโรฮินจาให้หมดไปเพื่อป้องกันผลกระทบต่อความมั่นคงเศรษฐกิจและสิทธิมนุษยชนเป็นวงกว้างในระยะยาวและเมียนมานั้นจะต้องหยุดการผลักดันให้ชาวโรฮินจาออกจากประเทศ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมมือกับภาคเอกชนเตรียมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พร้อมรณรงค์ต้านสถานบันเทิงค้าแรงงานต่างด้าวเด็กและเยาวชนพร้อมใช้กฎหมายบูรณาการจัดระเบียบสังคมในทุกพื้นที่